สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยอยู่กับคุณ Kru Bell นะครับผมหรือคุณครูวิทยวัฒน์แก้วไพบูลย์นั่นเอง โดยในวันนี้เราจะอยู่กับเนื้อหาของวรรณคดีบทที่ 2 นะครับ ในเรื่องของพระอภัยมณี ส่วนเนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในเนื้อหาของในวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเรื่อง พระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนหลักของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาของวรรณคดีก่อนนะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง 1. เราต้องมา ทบทวนในเรื่องของความหมายของการวิเคราะห์ วรรณกรรม หมายถึงอะไร การวิเคราะห์หมายถึงการพิจารณาตรวจตราแยกแยะและประเมินค่าซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อผู้วิเคราะห์ในการนำไปแสดงความคิดเห็นอภิปรายข้อเท็จจริงให้ผู้อื่นทราบโดยว่าใครเป็นผู้แต่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีประโยชน์อย่างไร ต่อใครบ้าง ผู้วิเคราะห์มีความคิดเห็นอย่างไร และเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมีคุณค่าด้านใดบ้างและแต่ละด้านเนี่ย เราจะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตตัวเองได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นความหมายของการวิเคราะห์ เราไปดูในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหากัน เรามาดูกันในเรื่องของให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไรการนำคุณค่าด้าน วิเคราะห์เนื้อหาเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไร 1. ความเป็นมาหรือประวัติของหนังสือและผู้แต่งเพื่อช่วยให้วิเคราะห์ในส่วนอื่นๆได้การที่เราจะวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาลูกเราจะต้องทราบว่าผู้แต่งเนี่ยเป็นคนแต่งในยุคใด โดยเราจะสามารถนำข้อมูลของผู้แต่งในสมัยของผู้แต่งเนี่ยมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับเนื้อหาว่าในเนื้อหาเนี่ยเกิด เนื้อเรื่อง ตามจินตนาการหรือเกิด เรื่องตามความจริงที่ผู้แต่งเนี่ยแต่งขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงหรือจินตนาการของผู้แต่งเอง โดยที่เราเนี่ยจะสามารถหาข้อมูลวิเคราะห์ เปรียบเทียบได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นหนูพยายามจะหาประวัติศาสตร์ของพระนเรศวรซึ่งเกิดในยุคของอยุธยาหนูก็หาเอกสารที่เกิดในสมัยอยุธยายกตัวอย่างเช่นศิลาจารึก บันทึก การเดินทางของชาวต่างชาติหรือจดหมายเหตุก็ได้ เพื่อเอามาเปรียบเทียบเหตุการณ์การเกิดขึ้นจริงของหนังสือเล่มนั้นๆ 2. ลักษณะคำประพันธ์ เมื่อหนูอ่านหนังสือและวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาบ่อยๆ หนูจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผู้แต่งเนี่ยเลือกใช้คำประพันธ์อย่างไร มีการแต่งในรูปแบบไหน รวมไปถึงการใช้วรรณศิลป์อย่างไรด้วย 3. เรื่องย่อ การที่เราเนี่ยวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาบ่อยๆ ทักษะตรงนี้เมื่อเราสั่งสมไปเรื่อยๆ จะทำให้เรามีทักษะการย่อเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากการฟัง ไม่ว่าจะเป็นจากการดู ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่าน ก็จะทำให้หนูเนี่ยจะสามารถมีทักษะในเรื่องของการอ่านจับใจความได้มากกว่าบุคคลที่อ่านหนังสือ หรือบุคคลที่มี skill การอ่านหนังสือเนี่ยน้อย 4. เนื้อเรื่อง การวิเคราะห์เนื้อเรื่องเนี่ยในเรื่องของการนำประโยชน์จากการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีทักษะในเรื่องของ การอ่านลำดับเหตุการณ์ได้อย่าง ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและก็เก่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นเราจะสามารถจับใจความในเรื่องของโครงเรื่องได้ เราจะสามารถรู้ว่า ตัวละครเนี่ยมีนิสัยอย่างไรวิเคราะห์ได้เราจะสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของฉากได้วิเคราะห์ในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ได้วิเคราะห์ในเรื่องของลักษณะการดำเนินเรื่องได้โดยตรงนี้เราสามารถ เมื่อเราอ่านมาถึงดำเนินเรื่องตรงนี้เราอาจจะคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น วิเคราะห์ในเรื่องของการใช้ถ้อยคำดูซิว่าถ้อยคำแต่ละถ้อยคำเนี่ยมีความหมายโดยตรงหรือความหมายโดยนัยไหมมีความหมายแฝงหรือเปล่า วิเคราะห์ในเรื่องของการใช้สำนวนเรื่องท่วงทำนองการแต่ง วิเคราะห์ในเรื่องของการความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งของผู้ประพันธ์และที่สำคัญเลยเมื่อหนูมีทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาแล้วหนูจะเข้าใจในเรื่องของทัศนคติและมุมมองของผู้แต่งในขณะนั้นว่าในขณะที่ผู้แต่งกำลังแต่งหนังสือเรื่องนั้นเนี่ยเขากำลังมีทัศนคติมีข้อคิดอะไรหรือเขากำลังเป็นคนแบบไหนมองมุมมองในเรื่องนั้นๆนะอย่างไรยกตัวอย่างเช่นผู้แต่งแต่งหนังสือเกี่ยวกับ การเมืองก็จะทำให้รู้ว่าเวลา ที่ผู้แต่งกำลังแต่งเรื่องของการเมืองนั้นอยู่ผู้แต่งมีความคิดเห็นกับการเมืองนั้นอย่างไรบวกหรือลบ ตรงนี้ก็จะเป็นทักษะเพิ่มเติมที่เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือแล้ววิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาบ่อยๆหนูก็จะมีทักษะเหล่านี้ มีทักษะอะไรอีกเดี๋ยวไปดู 5. แนวคิดจุดมุ่งหมายเจตนาของผู้เขียนที่ฝากไว้ในเรื่อง ซึ่งตรงนี้ผู้อ่านเมื่อเราวิเคราะห์ด้านเนื้อหาบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยมีข้อคิดอย่างไรบ้าง และถ้าเราอ่าน บ่อยๆมากขึ้นไปอีกเราเนี่ยจะมองเห็นข้อคิดที่คนที่อ่านหนังสืออาจจะไม่ค่อยบ่อยนัก มองเห็นข้อคิดมากกว่าเขาหรือมองเห็นข้อคิดที่แตกต่างจากที่คนทั่วไปมองเห็นนั่นเอง 6. คุณค่าของวรรณกรรมโดยปกติแบ่งออกเป็น 5 ด้านใหญ่ๆและกว้างๆเพื่ออะไรเพื่อให้ครอบคลุมในทุกประเด็นซึ่งผู้วิเคราะห์จะต้องแยกหัวข้อย่อยให้สอดคล้องกับลักษณะของหนังสือที่วิเคราะห์นั้นๆตามความเหมาะสมหมายความว่าเราเนี่ยเวลาวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาบ่อยๆแล้วเราจะมีทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ ทั้งโครงสร้างที่คุณครูเคยเกริ่นมานั่นก็คือ 1. โครงสร้างเนื้อหา 2. วิเคราะห์ตัวละคร 3. วิเคราะห์ฉาก 4. วิเคราะห์ข้อคิด และ 5. เราจะสามารถนำข้อคิดนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการสรุปเนื้อหาและก็เป็นการเกริ่นเพื่อทบทวนว่าเราจำได้ไหมว่าการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหามีอะไรบ้างได้ข้อคิดอย่างไงและเราจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างไง ตรงนี้ก็พอมาถึงตรงนี้เราก็จะนำทั้งหมดที่เราเคยเรียน มาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรซึ่งจะมีเนื้อหาอะไรบ้างเราไปดูกันเลย วิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเรื่องพระอภัยมณี เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราเรียนเรื่องของวรรณคดีใช่ไหมดังนั้นเราก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของอะไรบทประพันธ์คำกรนั่นเอง เรามาดูในเรื่องของบทประพันธ์บทนี้ นางผีเสื้อเหลือโกรธพิโรธร้อง มาตั้งซ่อง ศีลจะมีอยู่ที่ไหน ช่างเฉโกโยคีหนี เขาใช้ ไม่อยู่ในศีลสัตว์มาตัดรอน เขาว่ากันผัวเมียกับแม่ลูก ยื่นจมูกเข้ามาบ้างช่วยสั่งสอน แม้นคบคู่กูไว้มิให้นอน จะรานรอนรบเล้าเฝ้าต่อเย จากคุณค่าด้านเนื้อหา เราก็มาดูกันว่าวิเคราะห์ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลสูงขึ้นมาหน่อยเราต้องวิเคราะห์เนื้อหาผ่านบทประพันธ์นั่นเองเราก็มาดูว่าบทประพันธ์ที่เราอ่านไปเมื่อกี้วิเคราะห์ออกมา ได้เนื้อหาอย่างไรแต่ละคนครูต้องบอกก่อนว่าการวิเคราะห์เนื้อหาของแต่ละคนแต่ละคนมีทักษะไม่เหมือนกันมีความคิดไม่เหมือนกันมีทัศนคติไม่เหมือนกันอาจจะมองมุมมองในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยแตกต่างกันออกไปแต่นะลูกจะมีจุดที่เชื่อมโยงกันนั่นหมายความว่าหนูสามารถวิเคราะห์ออกมาได้แตกต่างแต่จะต้องมี จุดที่เชื่อมโยงกันซึ่งเป็นหัวใจหลักของบทประพันธ์หรือเนื้อเรื่องที่เราอ่านนั้นๆในการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหา จากตรงนี้จะเห็นได้ว่านางผีเสื้อสมุทรเนี่ยปล่อยอารมณ์ให้อารมณ์พาไปว่าความรู้สึกของตัวเองเนี่ยอยู่เหนือเหตุผลระลานผู้ที่ปรารถนาดีอย่างใครฤาษีนั่นเอง และ นางผีเสื้อเนี่ยยังว่าร้ายให้เงือกเนี่ยให้นางเงือกเสียหายด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผีเสื้อเนี่ย ไม่ยอมรับความจริงว่าพระอภัยมณีเนี่ยไม่ได้รักนางยักษ์เลยแต่ มองเห็นแต่ความแตกต่างทั้งสองทำให้พระอภัยมณีเนี่ยไม่มีความสุข มองแต่ตนเองไม่มองพระอภัยมณีเลยว่าพระอภัยมณีเนี่ยมีความสุขไหม แทนที่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะยอมรับความจริงใช่ไหมลูกแต่ก็ยัง ทำไมดื้อรั้น คิดว่าพระอภัยมณีเนี่ยรักตนเองอยู่ได้คิดข้างเดียวรักข้างเดียวก็เจ็บคนเดียว เพื่ออะไร เพื่อให้เป็นความต้องการ เป็นไปความต้องการของตนเองเมื่อไม่สมหวังก็ทำไมลูกเป็นทุกข์ โดยจากจุดนี้นะลูกนะกวีเนี่ยหรือผู้แต่งเนี่ยให้ความเห็น สะท้อนให้เห็นว่าทุกข์ทรมานจากความรักหรือทุกข์ทรมานจากความไม่ปล่อยวางของตนเองโดยที่สุดแล้วถ้าเราเนี่ยคิดไปเองทำเองโดยที่ไม่สนเหตุผลความคิดนั้น ถ้าเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีมันก็จะเปรียบเสมือนมีดที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตนเอง ไปดูในเรื่องของบทต่อไป วิเคราะห์ในเรื่องของบทนี้ จึงตอบโต้โป้ปดโอรสราช มิใช่ชาติยักษ์มารชาญสมร เจ้าแปลกหรือคือนี่แลมารดอน เมื่อนั่งนอนอยู่ในถ้ำไม่จำแลง จากบทประพันธ์นี้แสดงเห็นว่าอะไรลูกแม้สินสมุทร จะยังเป็นเด็ก แต่ในยามวิกฤตก็เอาตัวรอดโดยอะไรลูกหลอกแม่ว่าจะไปเยี่ยมปู่ย่าและอา เที่ยวบ้านเมืองกับพ่อสักปีแล้วจะกลับมานางผีเสื้อสมุทรเชื่อไหม ไม่เชื่อแต่ก็ตอบโต้ ด้วย การหลอกเหมือนกันนะเขาหลอกมาเราก็หลอกกลับเช่น เพราะนาง เพราะอะไรลูก เพราะนางเนี่ยคิดว่าหากพูดจาหว่านล้อมสินสมุทรตอนเด็กนะลูกนะด้วยวิธีดีๆสินสมุทรก็ไม่ยอมอยู่กับแม่ จะต้องหาวิธีที่จะหนีจากแม่แน่นอน นั่นหมายความว่า จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าคนเราเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าหากเราพูดความจริงไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นผลดี จึงเลือกวิธีหากเขาโกหกมาเราก็โกหกกลับไปเพื่ออะไรล่ะลูกเพื่อต่างฝ่ายต่างต้องการให้เกิดผลลัพธ์ที่ตนเองนั้นต้องการเหมือนกัน ก็คือเขาหลอกเรามาเราก็หลอกเขา หลอกมาหลอกกลับไม่โกง ตรงนี้ก็จะเป็นการสะท้อนในแง่คิดของเรื่องการใช้คำโกหกจากบทประพันธ์นะผู้ประพันธ์ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้ประโยชน์จากคำโกหกก็มีโทษของการโกหกก็มีเหมือนกันดังนั้นการที่เราจะ พูดปดหรือการโกหกเนี่ย เป็นสิ่งไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ควรจะใช้เพราะหากเราใช้ไปต่อให้มันเกิดผลดีแต่มันก็ไม่ใช่ระยะยาวดังนั้นถ้าเราโกหกเรื่องที่1เราก็ต้องโกหกเรื่องที่2ถ้าเราโกหกเรื่องที่2เราก็ต้องหาเรื่องโกหกเรื่องที่3มันจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเมื่อหนูขึ้นเป็นหนูก็ต้องลงเป็นด้วย ต่อไป บทประพันธ์ตรงนี้นะลูกนะให้หนูอ่านพร้อมกันแล้วเราลองมาวิเคราะห์กันว่าบทประพันธ์ตรงนี้ ผู้ประพันธ์สุนทรภู่เขา พยายามจะให้เราวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาไปในทิศทางไหน อสุรีผีเสื้อไม่เชื่อถอย ไม่เชื่อถอย นึกว่าน้อยหรือตอแหลมาแก้ไข แกล้งดับเดือดเงือดงดอดหรือไทย ทำปลาใสเสียงหวานด้วยมารยา ถ้าแม้นแม่แต่แรกรู้กระนี้ ชนนีก็จะได้ไม่เที่ยวหา นี่นึกแหงนแคงความจึงตามมา ไม่โกรธาทูลหัว อย่ากล จากบทประพันธ์ตรงนี้จะแสดงให้เห็นว่าเมื่อนางผีเสื้อสมุทรตามพ่อแม่นางเงือกมาแล้ว ตรงนี้นะลูกนะตามพ่อแม่นางเงือกมาแล้วพ่อแม่นางเงือกเนี่ย ทำไมลูกยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะถ่วงเวลาให้นางเงือกกับพระอภัยมณีหนีไปที่เกาะแก้วพิสดารได้จำได้ไหม นางเงือกเนี่ย พ่อแม่นางเงือกเนี่ยก็พยายามโกหก นางยักษ์ว่า พระอภัยมณีกับนางเงือกเนี่ยหนีไปทางหนึ่ง เริ่มด้วยการโกหกนางยักษ์ใช่ไหมตอนแรกนางยักษ์ก็กำลังจะเชื่อแหละแต่เมื่อคนโกหก ด้วยการโกหกนิสัยของคนโกหกเนี่ยมักจะมีอะไรที่ผิดปกติแทนที่ตัวเองกลัวใช่ไหมเกิดอาการกลัวอยู่การโกหกก็ควรจะพูดออกไปในเนื้อเสียงน้ำเสียงในเรื่องของการสั่นคลอนกลัวแล้วก็พูดไปว่าไปทางนู้นนะ แต่ตรงกันข้ามคนเราเมื่อโกหกจะมีการแสดงนิสัยที่ตรงกันข้ามเพื่อที่จะทำไมหลอกผู้ที่โกหกให้เชื่อใจโดยที่ นาง พ่อเงือกกับแม่เงือกเนี่ยโกหกด้วยน้ำเสียงที่หวานหวานปะล่อมปะล่อมว่านางเงือกเนี่ยหนีไปทางนั้นนะทำให้นางยักษ์เนี่ยจับไต่ได้ เมื่อรู้ไต่ทำไมโลกพ่อแม่ของ นางยักษ์ก็ทำไม นางยักษ์ก็กินเลยพ่อแม่ของนางเงือกโดยฉีกเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็กินเข้าไปหลังจากนั้นก็ตามที่คุณครูเคยสรุปเนื้อย่อของเรื่องบท พระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรก็คือ นางผีเสื้อสมุทรก็ตามพระอภัยมณีไปจนพบเลยนั่นเอง จากเนื้อหาตรงนี้จะเห็นได้ว่ากวีเนี่ย มีการใช้อะไรเราวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหา มีการใช้จินตนาการของตัวเองในการถ่ายทอดเรื่องราวอย่างสร้างสรรค์โดยมีการจินตนาการถึงรูปยักษ์ซึ่งมีจริงไหมไม่จริงนางเงือกมีจริงไหมไม่จริงอันนี้ก็เป็นการจินตนาการของ ผู้ประพันธ์ คราวนี้เราวิเคราะห์ในเรื่องของด้านเนื้อหาใน ผู้ประพันธ์ว่าวิเคราะห์ออกมาอย่างไรเรามาลองวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาทางพุทธศาสนาบ้าง พุทธศาสนาบ้าง ก็ในเรื่องของการวิเคราะห์ทางศาสนาพระพุทธศาสนาสอนเราว่าอะไรลูกเราไม่ควรจะพูดปดนั่นเองนั่นก็อยู่ในศีลข้อที่เท่าไหร่ หนึ่งในข้อหนึ่งในศีล5ข้อของเรา อย่างที่คุณครูบอกว่าถ้าเรามองในมุมมองเนื้อหาของพระพุทธศาสนานั่นก็คือเราไม่ควรโกหกเพราะถ้าเราโกหกเรื่องแรกไปแล้วเราจะต้องหาเรื่องต่อๆไปเพื่อมากลบความโกหกของเราในเรื่องแรกดังนั้น หากเราเริ่มจากการไม่โกหกเราก็ไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องอื่นเพื่อที่จะมากลบเกลื่อนเรื่องแรกที่เราโกหกไป อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นด้านของผู้แต่งด้านของศาสนา นักเรียนอาจจะวิเคราะห์ด้วยตนเองในเรื่องของวิเคราะห์คุณค่าด้านนิสัยลองให้นักเรียนลองวิเคราะห์คุณค่าด้านนิสัยของตัวละครไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีนางเงือกพ่อแม่นางเงือกหรือว่า นางยักษ์ก็ได้เนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้หมดเลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย วิเคราะห์อย่างแรกวิเคราะห์ ลักษณะการแต่งกาย เป็นอย่างไร 2 วิเคราะห์ลึกไปอีกก็คือวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของเขานั่นเอง อันนี้ก็ให้นักเรียนลองไปวิเคราะห์ดูว่า นั่งคิดเล่นๆว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรมีการแต่งกายอย่างไง เราก็เรียนไปแล้วในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาซึ่งมีความหลากหลายมากว่าเราจะวิเคราะห์ในด้านไหนอันนี้ก็อยู่ที่นักเรียนว่าจะสามารถไปประยุกต์ใช้กับบทประพันธ์อื่นหรือ งานอื่นๆอย่างไรไม่ว่าจะเป็นสารคดีเนื้อหานิทาน วรรณคดีนวนิยายหรือแม้กระทั่งซีรีส์ที่หนูชอบดูก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นกัน ต่อมา งานของเราในวันนี้จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกหัดหน้าที่ 78 นั่นเอง ก่อนอื่นนะลูกก่อนที่คุณครูจะอธิบายงานในหน้านี้คุณครูจะบอกว่าหากนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยให้ทักแชทหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์คุณครูหรือจะทักแชทคุณครูมาก็ได้คุณครูตอบหนูเสมอ งานในของเราในวันนี้ก็คือหน้าที่ 78 เราคุณครูบอกเสมอแล้วว่าหากเรามีงานใบงานหรือข้อสอบอะไรก็แล้วแต่หนูเปิดมาแล้วหนูอย่าเพิ่งตกใจอุ้ยมีตัวหนังสือเยอะไปหมดเลยปิดดีกว่าไม่ทำ มันไม่ได้ยากอย่างนั้นนะลูกสิ่งแรกที่หนูจะทำเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วหนูไม่ต้องไปมองตัวหนังสืออะไรเยอะแยะยุบยิบ มันปวดตาให้หนูมองหาคำชี้แจงซึ่งจะมีแค่บรรทัดเล็กๆให้หนูสบายใจได้เลยเพราะคำชี้แจงมันมีแค่บรรทัดเดียว หนูก็อ่านสิลูกว่าเขาต้องการให้ทำอะไรสมมุติบทบาทตนเองเป็นผู้ให้คำปรึกษา แล้วเลือกคำตอบกระทู้ คำถาม1กระทู้ ให้ถูกต้องและเหมาะสมหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้หนูเนี่ยสมมุติบทบาทของหนูเองเป็นผู้ให้คำปรึกษา เป็นเหมือนจิตแพทย์และก็ดูกระทู้สิลูก เขาให้มาทั้งหมด5กระทู้ หนูก็เลือกมา1กระทู้ว่าหนูเนี่ย เป็นหมอจิตแพทย์หรือเป็นคนให้คำปรึกษาเนี่ยหนูอยากจะให้คำปรึกษาใครใน5คนนี้หนูเลือกมาแค่1คนเรามาดูคนแรกอาจจะเป็น เงือกน้อยพันปีคนที่2ใคร อภัยมณีนาคคนที่3น้องสินสมุทรคนที่4ผีเสื้อตัวใหญ่ตัวใดลูกขออภัย โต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 ลูกต่อไปโยคีแสดงฤทธิ์ หนูก็ยกตัวอย่างมา1คนว่าหนูอยากจะให้คำแนะนำใครโอเคไหมครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวิธีการทำ วิธีการทำนะลูกนะก็หลังจากที่หนูอ่านกระทู้ทั้ง5กระทู้เรียบร้อยแล้วหนูมักผู้ใดชอบผู้ใดก็ช่วยเหลือผู้นั้นยกตัวอย่างเช่นในกระทู้นี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างกระทู้หลงรักผู้ชายคนหนึ่งเขาขึ้นกระทู้มาในพันทิปหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง ค่ะ เขาเพิ่ง ตีตัวห่างจากภรรยาเก่าหนีมาพร้อมลูกติด เขาเองก็มีทีท่าเหมือนจะจีบหนู แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นกระทู้ เพิ่งลองมีความรักค่ะแปลว่าผู้หญิงคนนี้ เจ้า คุณ เงือกน้อยพันปีโอ้โหอยู่มาพันปีนะลูกนะเพิ่งลองมีความรักเขาก็ขึ้นกระทู้มามีผู้ชายคนหนึ่ง ลูกติดด้วย เพิ่งเลิกกับภรรยามา เพิ่งไม่ได้ใช้คำว่าเลิกเพิ่งตีตัวห่างจากภรรยามาแล้วก็เหมือนจะมาชอบเราหนูควรจะรักเขาตอบกลับไปหรือเปล่าอันนี้ ถ้าเราเป็นผู้ให้คำปรึกษาเราก็ต้อง ใช้หลักเดิมเลยวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาแล้วก็มาดูซิว่า ผู้ชายคนนี้ที่เขากำลังที่น้องเงือกพันปีเนี่ยกำลังพูดถึงอยู่ สมควรที่น้องเงือกเนี่ยจะรักตอบไหมกับผู้ชายวิเคราะห์ครั้งแรกเรามาดูซิว่าผู้ชาย เขา เพิ่งตีตัวห่างจากภรรยาหนูคิดว่าคำว่าตีตัวห่างออกจากภรรยาเนี่ยเขาเลิกกันหรือยัง อันนี้เป็นข้อคิดที่หนึ่ง สองหนีมาพร้อมลูกติด ใช้คำว่าหนีนั่นหมายความว่าอาจจะยังมีการติดต่อกับภรรยาคนเก่าซึ่งเป็นแม่ของเด็กอันนี้คือข้อคิดที่สอง สาม สามเขามีอะไร ลูกติด เขามีลูกติดด้วย อันนี้คือข้อคิดที่3และประเด็นสำคัญเลยข้อที่4ข้อสุดท้าย เราควรจะรักเขาตอบกลับหรือเปล่า เราก็ต้องมาไล่เรียงว่าข้อคิดที่เราคิดมา1 2 3 4เนี่ยไล่มาเป็นลำดับว่าสมควรไหม ถ้าเป็นครูครูเป็นผู้ให้คำปรึกษาคุณครูจะตอบเลยว่า ไม่สนับสนุนให้น้องเงือกพันปีเนี่ย รับรักผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งน้องเงือกเนี่ยจะต้องรู้แน่ว่า คุณผู้ชายคนนี้ เลิกลากับภรรยาคนเก่าแล้ว เลิกแบบเลิกขาดหย่าแล้วจริงๆอันนี้คือ สิ่งแรกที่หนูเงือกน้อยจะต้องรู้ก่อนและสิ่งสุดที่สอง อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเราเป็นแม่ใหม่เราก็ต้อง สามารถที่จะ ทำไมสามารถที่จะเข้าหาลูกที่ติดมากับ สามีให้ได้ต้องเข้ากับเด็ก จะเป็นลูกเลี้ยงกับแม่ต้องเข้ากันให้ได้ อันนี้ก็คือข้อที่2และข้อสุดท้ายสำคัญอยู่ที่ว่าหนูกับผู้ชายคนนี้ spark หรือสามารถเข้ากันได้หรือเปล่า แต่โดยรวมคือครูไม่สนับสนุนเพราะว่าจากเนื้อหา เราไม่แน่ใจเลยว่าผู้ชายคนนี้เลิกลาหรือยังเพราะว่าอาจจะกลายเป็นปัญหาในภายหน้าได้ถ้าหนูไปคบกับเขาตอนนี้โอเคไหมการวิเคราะห์ก็จะประมาณนี้ให้หนูเลือกตอบเอาตามความคิดของหนูวิเคราะห์ของหนูแล้วก็ลองวิเคราะห์มาให้คุณครูดูหนูอาจจะวิเคราะห์นางเงือกพันปีเหมือนครูก็ได้อาจจะมีในเนื้อหาความคิดที่แตกต่างกันออกไปก็อยู่ที่สุดแท้แต่ทัศนคติของหนูแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ อ่านของทุกคนแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าหนูเนี่ย วิเคราะห์แบบนี้ โอเคไหมคะโอเคไหมครับเนี่ย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูกเพราะว่าการวิเคราะห์ของคนเรา มันเป็นอะไรที่วาไรตี้หรือหลากหลายมากๆไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่ที่ว่ามันเหมาะสม หรือเปล่านิดนึงแค่นั้นอ่ะโอเคงานของคุณครูก็มีแค่หน้า78เพียงหน้าเดียวให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ